สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วกับช่องแม่แอ้มชัดๆนะคะ มือนี่ก็เป็นมือที่เฮาค่ะ
ข้ามันไปข้ามันไป
โอ้พระอาจารย์เอาแนวมาให้ทำความสะอาดวัดค่ะ คือวันนี้เรากับน้องแอมนะคะ มาไหว้พระมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ มา ทำความสะอาดวัดก็คือกวาดลานวัดนะคะ ทุกคนแล้วอีกช็อตเด็ด
ไปล้างห้องน้ำเลย
ไปล้างห้องน้ำค่ะ ทุกคนพระอาจารย์เตรียมมาให้แล้ว ก็คือเรา ตั้งใจมาเฮ็ดบุญนะคะเนาะ อันผู้นั่งเบิ้งกับนั่งเบิ้งได้เดี๋ยวนี้ทุกคน
นี่แหละ
ตอนนะเป็นเด็กหน่อยนะผู้เฒ่านะตัวแบบล่างถวยด้วยอีหลามันสิเกี่ยงเก้ากับเกี่ยงเสื้อ
ว้าวกวดไปข้าวกวดไปไปล้างห้องน้ำ ว้าวว้าวเพียร
เฝ้าเฝ้าเฝ้านะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิกวาดลานวัดแล้วก่อนกวาดลานวัดแล้วแล้วเฮาก็จังสิไปอันล้างห้องน้ำเนาะค่ะ
ล้างห้องน้ำเลย
พระอาจารย์เตรียมมาให้ อันนี้พระอาจารย์เตรียมมาให้ กวาดดีๆกวาดมันสะอาดถูกนะน้ำกอกถูก
คือย่างไวแท้วะ
อาจารย์ค่ะ มันต้องใส่ไม้กวาดอีกแบบนึงแบบนี้มันกวาดมาไป
ไปไปกวาดรถ
มันล้มมันล้ม
มันนิ่มพร้อม เอาให้เกลี้ยง เอาให้เกลี้ยงน้องแอม
มันบ่สะอาดดอกแอมว่า
เออเอาให้เกลี้ยง เป็นช่วงไปนี่
กวาดออกไปอย่างนี้กวาดใส่ท้องแบบนี้
เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงปลูกแม่เล็กกับพ่อแม่เล็กเลยเอา
กวดนี่นั่นเพื่อร่างกายแข็งแรง
แม่นผู้
ให้สะอันให้เศร้าเจ็บเนาะ
ยืนทายอยู่นี่ก็ให้ร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะเฮ็ดมือคือกันได้ค่ะ ร่างกายนี่แอมอ่ะ เดี๋ยว4-5 นาทีนี่เนี่ย YouTube บ่หรือเรียว
อันใบอีหยังอันนี้ฮะ
ยายบ่ชอบ
มันคือหลายแท้
อ่านี่เอายายหา
อันนี้ เล็บอยู่ใต้ต้องนั่ง
ใบใหม่
สวมสะพังอ่ะบ่เกี่ยงดอกเพราะว่า
เที่ยง ต้องเฮ็ดเด้ให้มันสะอาดใส่หน้าเจ้าของ
แล้วอยู่บ่มื้อนี้เขาก็ว่าอยู่
อืม แล้วอยู่บ่นี่
พอดีมื้อแลงทั้งมื้อนี้เขามาบวชชีไป
อ้าว แล้วอันนั้นล่ะพระอาจารย์อิหยังก็ฮะ แมวเฮีย เฮียจีวรไปใส่
โอ้ยมันหนาวนอนอยู่ในกุฏิ เสียงดังแมว
นะ
นอนใน
แอมมันมีจานได้องค์กุมาร
เอาลองเพลงอยู่นำน้องแอม
เขาเจ้าว่าเฮ็ดความสะอาดร้องเพลงไปน้ำสิได้ผู้บ่าวเฒ่าเด้อ
มันบ่แม่นของเขาอ่ะ
เอากวาดใส่แม่ถึงไปสวนที่นี่
แม่แล้วแม่ทำมันเห็นไหม5 บาทนะ5 บาท
ให้100 <laughs> พานางงามไปล้างห้องน้ำกันเด้อ การทำบุญที่สะอาดที่สุดก็คือล้างห้องน้ำค่ะทุกคน
แต่ว่ากุฏิแมว
กุฏิแมวอยู่พุ่นเด้นี่เด้
กุฏิแมว
<laughs> กุฏิอาจารย์เชษฐ์กับน้อง จีวอน
ที่ว่า
ใช่ค่ะ บัดนี้เขาก็จะมา นี่เลยค่ะ เราก็จะมาทำบุญล้างห้องน้ำกัน การทำบุญที่สะอาดที่สุดถ้าในวัดนะทุกคนคือล้างห้องน้ำและล่องลงมาก็จะเป็นกวดขี้เหงื่อในวัดนี่แหละบอกอีหลี
อ้าว
ซาที่เราไปเคยทำมาเนาะ
เอาต้นนั้น
ขอตัวทำความสะอาดก่อนนะทุกคนล้างห้องน้ำก่อนเด้อ ก็ราดน้ำแล้วก็ฉีดน้ำยาทิ้งไว้ไงหญิง
ล่างคนละห้องเหรอ
ใช่
ก็แบบเปียกเปิบ
อุ้ยเสื้อผ้าก็จะว่าเป็นยังหรอกมั้งเนาะ
ตอนนี้ นักร้อง
มีสบู่ยาสีฟันด้วยอ่ะ
จะเอาน้ำยาทำความสะอาดค่ะพี่น้อง
เน้นน้ำยาแล้วน้ำยามันแห้ง
เอาลงตามน้องแอมเอาลงตามแมนมันจะกระเด็นถือกขาเฮา
นี่แหละกิจกรรมไว้ว่าการทำบุญนะขนาด
ไปกวด
มื้อนี้น้องมาทำความดีค่ะพี่น้องมาล้างห้องน้ำอยู่วัดเนาะค่ะ
อันนี้คือไม่มีถังน้ำเหรออาจารย์
หลังห้องน้ำหลังศาลา
อาจารย์ค่ะถังน้ำเหรอ
การประเรียนเนี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นห้องน้ำตรงที่ทางเข้าของแก่งคันสูงเนาะค่ะ
บ่แล้วเฮาล้างแล้วเฮาก็จะล้างให้มันเบิดเลยเด้
อืมอ่ะ
แต่ว่าของหนู
นี่เป็นห้องน้ำหลังศาลาการประเรียนค่ะพี่น้อง
มันสิบ่เบิดขวด นี่เราดีเกือบพาเพิ่น ฉีดให้ทั่วเด้อ น้ำพื้น แล้วก็โถส้วมโดยเฉพาะโถส้วม พ่ออยู่บอกขวดหนึ่งนะพ่ออยู่บอก นี่เราก็จะ ฉีดน้ำยาใส่ก่อนด้วยค่ะ ฉีดน้ำยาให้ทั่วเลย
อืมบอยเขามาก่อนดู
ทั่วสวมผ่อนด้วยลูก
บ่ได้ตั้งใจว่า
เรียบร้อยไปแล้วห้องหนึ่ง เรียบร้อยไปแล้วห้องหนึ่งโอ้ย วันนี้น้องนักร้องน้อยเฮาเพิ่นมาทำความดีค่ะพี่น้อง เอาสู้ๆหนูสู้ๆ
แต่ว่าขาเขายาเลยด้วยค่ะ ขาง่ายเลยเนาะค่ะ
ไหวไหมหนูไหวไหม ไหวแล้วเนาะ ที่นี่ห้องสุดท้ายแล้ว
มันบ่มีอันนั้นเนาะอาบน้ำละ
เดี๋ยวแม่ลาดออกมาได้ลูก
แบบว่าสายยางไหม ฮะ
เดี๋ยวแม่ลาดออกมาได้นั่นเด้ แต่ว่าบ่มีสายยางอันนั้นมาหน่อย น้องแอมเนาะ บ่มีสายยางอ่ะเอาสองคันเลยบัดนี้ สองคันเลยบัดนี้ เออโอ้ย เอาเดี๋ยวก็แล้วแล้วลูก เสร็จแล้วเป็นไดลูกเป็นไดเป็นได เป็นได
เหนื่อยมากเสร็จแล้วนะทุก
สบายใจ
สบายใจแม่นเฮ็ดความดีสบายใจเฮ็ดบุญกันสบายใจ
คน เราก็ทำเสร็จกันแล้วค่ะบัดที่นี้เฮากะสิขอตัวกลับกันเลยนะคะทุกคน
แม่น
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะพี่น้อง
กด Subscribe ให้กับแม่เล็กกับน้องแอมด้วยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเมื่อยเบิ่งเหือแตกจากหนาวๆร้อนมากเลยค่ะ